เพื่อนๆตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นลมพัดวีวี ต่างจังหวัดบ้านเฮากะ กำลังเอาข้าวขึ้นเล้าส่งกำลังใจให้กัน ไปมีปฏิสัมพันธ์เนาะจ้ะเพื่อนๆ การตอบคอม สงสัยหนาวแล้วล่ะเนาะ ร้อน กำลังอุ่นๆ <laughs> กำลังอุ่นๆเมนต์ก็สำคัญเด้อจ้าเพื่อนๆการตอบคอมเมนต์ก็สำคัญอย่าตอบทีๆรั่วๆคำเดิมๆเก่าๆเนาะจ้าเพื่อนๆนี่ยายทิวนิวกะขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันส่งพลังบวกให้กันเนาะจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ่เป็นเวลาเฮ็ดได้ตลอดเวลาเนาะจ้าเพื่อนๆ <laughs> คลิปส่งพี่มาพร้อม แต่เช้า เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะจ้า ให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆส่งกำลังใจให้กัน ไปมีปฏิสัมพันธ์เนาะจ้าเพื่อนๆ การตอบคอมนั้นโดนเลย <laughs> โดนว่าเป็นสแปมว่าซั่นว่า เพื่อนๆก็ระมัดระวังเอาเนาะจ้าเพื่อนๆเดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะจ้า ให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆเพื่อนๆตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นลมพัดวีวี ต่างจังหวัดบ้านเฮากะ กำลังเอาข้าวขึ้นเล้า ยากนำงานบ้านล่ะจ้ะเพื่อนๆงานบ้าน ภารกิจของแม่บ้านนั่นโดนเลย <laughs> โดนว่าเป็นสแปมว่าซั่นว่า เพื่อนๆก็ระมัดระวังเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆยากนำงานบ้านล่ะจ้ะเพื่อนๆงานบ้าน ภารกิจของแม่บ้าน เกี่ยวข้าว เดือนหน้ากะ หมดปีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเดือนหน้ากะหมดปีแล้ว อ้ามกินกาแฟมื้อเช้า สวัสดีจ้ะ ส่งกำลังใจให้กัน ไปมีปฏิสัมพันธ์เนาะจ้ะเพื่อนๆ การตอบคอม กาแฟหอมหอม หอม กาแฟหอมหอม หอม บ่เป็นเวลาเฮ็ดได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คิดตามกินกาแฟมื้อเช้า สวัสดีจ้ะ เพราะว่า เอ ไอ เพิ่นจะมองว่าเฮาเป็นสแปม ยายก็มานึ่งข้าวแต่เช้าเนาะจ้ะมื้อนี้ สายๆมากะไปเฮ็ดภารกิจของไผของมันเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่มพลัง เพิ่มพลังตอนเช้า ก่อนจะไปเฮ็ดงาน ยายทิวนิวกะตื่นขึ้นมากะเพื่อนๆตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นลมพัดวีวี ต่างจังหวัดบ้านเฮากะ กำลังเอาข้าวขึ้นเล้าเนาะจ้ะเพื่อนๆลำๆรวยๆเนาะ จ้ะ ยายทิวนิวกะตื่นมากินกาแฟ เฮ็ดคลิป กาแฟหอมหอม หอม บ่เป็นเวลาเฮ็ดได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ยายทิวนิวกะขอขอบคุณเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันส่งพลังบวกให้กันเนาะจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะทิวนิวโดนมาแล้วก็เลยมาบอกเพื่อนๆเนาะจ้ะ มาบอกเพื่อนๆ มื้อนั้นมื้อนั้นก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนละจ้ะ ยากนำงานบ้านละจ้ะเพื่อนๆ งานบ้าน ภารกิจของแม่บ้าน เพราะว่า เอ ไอ เพิ่นจะมองว่าเฮาเป็นสแปม ยายก็มานึ่งข้าวแต่เช้าเนาะจ้ะมื้อนี้ สายๆมากะไปเฮ็ดภารกิจของไผของมันเนาะจ้ะเพื่อนๆ อืม สงสัยหนาวแล้วล่ะเนาะเพื่อนๆ ตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นลมพัดวีวี ต่างจังหวัดบ้านเฮากะ กำลังเอาข้าวขึ้นเล้าก็มานึ่งข้าวแต่เช้าเนาะจ้ะมื้อนี้ สายๆมากะไปเฮ็ดภารกิจของไผของมันเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ่เป็นเวลาเฮ็ดได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คลิป เกี่ยวข้าว เดือนหน้ากะ หมดปีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ เดือนหน้ากะหมดปีแล้ว บ่เป็นเวลาเฮ็ดได้ตลอดเวลาเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คิด ยากนำงานบ้านล่ะจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดงานบ้าน ภารกิจของแม่บ้านส่งพี่มาพร้อม แต่เช้า ส่งพี่มาพร้อม แต่เช้า ทิวนิวโดนมาแล้วก็เลยมาบอกเพื่อนๆเนาะจ้ะ มาบอกเพื่อนๆมื้อนั้นมื้อนั้นก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนล่ะจ้ะฮ้อน กำลังอุ่นๆ <laughs> กำลังอุ่นๆฮ้อน กำลังอุ่นๆ <laughs> กำลังอุ่นๆเพิ่มพลัง เพิ่มพลังตอนเช้า ก่อนจะไปเฮ็ดงาน ยายทิวนิวก็ตื่นขึ้นมากะเนาะจ้ะเพื่อนๆลำๆรวยๆเนาะ จ้ะ ยายทิวนิวกะตื่นมากินกาแฟ เฮ็ดคลิป กาแฟหอมหอม หอม ยากนำงานบ้านล่ะจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดงานบ้าน ภารกิจของแม่บ้าน เกี่ยวข้าว เดือนหน้ากะ หมดปีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเดือนหน้ากะหมดปีแล้ว สงสัยหนาวแล้วล่ะเนาะ กาแฟหอมหอม หอม อ้ามกินกาแฟมื้อเช้า สวัสดีจ้ะ เกี่ยวข้าว เดือนหน้ากะ หมดปีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเดือนหน้ากะหมดปีแล้ว นี่ยายทิวนิวกะขอขอบคุณเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันส่งพลังบวกให้กันเนาะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะกินกาแฟมื้อเช้า สวัสดีจ้ะ สงสัยหนาวแล้วล่ะเนาะทิวนิวโดนมาแล้วก็เลยมาบอกเพื่อนๆเนาะจ้ะ มาบอกเพื่อนๆมื้อนั้นมื้อนั้นก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเลยจ้ะมานึ่งข้าวแต่เช้าเนาะจ้ะมื้อนี้ สายๆมากะไปเฮ็ดภารกิจของไผของมันเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆตื่นมาตอนเช้าอากาศเย็นลมพัดวีวี ต่างจังหวัดบ้านเฮากะ กำลังเอาเข่าขึ้นเล่า พอแต่ รอบสุดท้ายจะนอนแล้วเออเห็นเพื่อนๆเด้งมาอีกก็เลยเออเอาอีกจะคนก็น่าพอพอแต่เอาอีกคนน้ำกินกาแฟมื้อเช้า สวัสดีจ้ะ เดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะจ้ะ ให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆอยากนำงานบ้านอะไรจ้ะเพื่อนๆงานบ้าน ภารกิจของแม่บ้าน ทักทายตอนเช้าจ้าเพื่อนๆกินกาแฟนำกันเลยจ้ะ ตื่นขึ้นมาหนึ่งเข่าตื่น เกี่ยวเข่า เดือนหนากะ เมดปีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเดือนหนากะเมดปีแล้ว เพื่อนๆตื่นมาตอนเช้าอากาศ